เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ร่วมกับโรงพยาบาลน่าน จัดการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุโรคลมร้อนหรือว่า heat stroke การดูแลส่งต่อผู้ป่วยโรคลมร้อน และการรักษาที่หอผู้ป่วยวิกฤตหรือว่า ICU ค่ะ ให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 ภายในค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โดยมีการจำลองเหตุการณ์จริงนะคะ พบว่ากำลังพลเป็นโรคลมร้อนระหว่างการฝึกซ้อม 2 รายค่ะ เพื่อให้มีทักษะการสังเกตอาการ รู้ขั้นตอนการปฐมพยาบาลขั้นต้น การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยัง ICU โรงพยาบาลน่านได้อย่างถูกต้อง รวดเร็วและทันเวลา อันเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่ที่เพิ่งรับทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2567 เข้ากองประจำการค่ะ และเป็นการปฏิบัติภารกิจภายใต้เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบก พิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นำกองทัพสู่ความทันสมัย ฝึกให้พร้อมต่อทุกภัยคุกคาม พร้อมทุกยามเมื่อเกิดพิบัติภัย และเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลค่ะ